สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินจะพามากินตำซั่วกุ้งสะดุ้งโอ้สีสันน้ำปลาแดกวันนี้ <laughs> ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะ ยังไงขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกัน มี หนังไก่ทอด ผักก็มียอดยอด ผักกาดดอก ไม่ใช่ผักกาดดอกเขาเรียกอะไรวะคะน้าดอกนี่ แล้วก็มีผักกาดหอมไปกินกันเลย มาแซ่บๆเลยพี่น้องวันนี้สีสัน สีสันน้ำปลาแดกเป็นอย่างนี้เนาะ
ถ่ายแล้วนะ
หืม
ให้เรารอไหม
หืม อือหือ ขนมเส้นมันอืดเหรอพี่น้อง นี่แซ่บมาก โอ้ย แมงหวี่แมงวัน อืม กุ้งกุ้งกุ้ง สีมันจะขาวๆนิดนึงนะจ๊ะ แต่มันนัวเลยพี่น้อง เขาเรียกผัก ผักคะน้าดอก อืม กรอบๆไปพี่น้อง อืม อืม น้ำมันดูดหมดละ ขนมเส้นดูดน้ำหมดแล้ว อือหือ มาแล้วจ้าแซ่บๆน้ำกัน อืม น้ำมันอยู่แถวพี่น้อง อือหือ แซ่บมาก อือหือ กุ้ง อืม น้ำมันจะดูด ขนมเส้นดูดน้ำไปแล้ว อืม ครับ อืม หนังไก่ ลมนี้ดีพี่น้อง ลมดี แซ่บคัก น้ำส้มตำ น้ำมันมาอยู่พี่พี่น้อง สีมันก็เลยจืด อืม อืม แมงวันนะ อืม แมงวันมันก็อยากกินเนาะจ้ะ อืม อืมน้ำมันอยู่เพียพี่น้อง นะ อืม ผักนี้แซ่บมาก ผักกาดหอม อือหือ หอมเส้นดูดหมดแล้วน่ะ โอ้เผ็ด เผ็ดทั้งแซ่บ เผ็ด น้ำมาอยู่พี่หมดเลย ก็อยากสดอยู่นะ เหลือนิดนึง น้ำขนมเส้นมันดูดน้ำหมดเลย อิ่มแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ หนังไก่ทอดกรอบๆเลย อือหือ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้ายังไงจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะไปทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย